ขอแสดงความยินดีกับดาราสาว แอร์ภัณฑิลา ฟูกลิ่น กับสามีไฮโซ ไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ หลังวานนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2566 คลอดลูกสาวคนแรก น้องฑิลา ที่โรงพยาบาลเมดพาร์ค โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพแห่งความประทับใจลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เขียนข้อความว่า เบบีฑิลา รายงานตัวค่า ท่ามกลางเพื่อนดาราแฟนคลับที่มาร่วมแสดงความยินดีสำหรับ แอร์ภัณฑิลา ฟูกลิ่น กับสามีไฮโซ ไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ เข้าพิธีมงคลสมรสกันที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นส์กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 โดยทั้งคู่แถลงข่าวเปิดใจกับสื่อมวลชนในงานแต่งว่า ไอซ์ผมคิดว่าที่ผ่านมาการใช้ชีวิตของเราก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับต่างคนต่างรับฟัง เวลามีปัญหาเราก็ช่วยกันประคับประคอง แอร์ คือถ้าถามว่ามีปัญหาไหมมันก็มีบ้างอย่างเช่นเรื่องความเครียดของแอร์จากการเตรียมงาน ซึ่งแอร์ก็ได้เขานี่แหละที่เข้ามาช่วยให้กำลังใจ เข้ามาช่วยปลอบจะเป็นประมาณนี้ซะมากกว่า เราไม่เคยมีปัญหากันใหญ่โต ไอซ์คำมั่นสัญญาสำหรับผมเคยคุยไว้ว่าแต่งงานกันแล้วก็มีลูกใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ plan กันไว้ว่าจะมีลูกกี่คนตอนนี้ก็พยายามจะไปให้ถึงเป้าหมายที่วางกันไว้ สัญญากันไว้ว่าจะรัก จะดูแลพูดกับพ่อแม่แอร์ไว้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ เดี๋ยวจะดูแลแอร์แทนคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ดูครอบครัวแอร์ด้วยจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง แอร์ก็จะทำหน้าที่ในฐานะภรรยาแล้วในอนาคต ถ้ามีโอ๊คได้เป็นแม่ของลูกอย่างที่เราใฝ่ฝันจริงๆ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็จะพยายาม balance ชีวิต เพราะไอจะสอนแอร์ว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่ชีวิตที่ทำแต่งานนะมันต้องมีความสุข ต้องมีคนรอบๆข้างอยู่ด้วย ถ้ามีงานทำเยอะแต่ไม่มีเวลาดูแลคนรอบข้างเลย ไอ้ว่าอันนั้นไม่ใช่การประสบความสำเร็จที่แท้จริง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แอร์จะ balance ชีวิตให้ดีขึ้น แอร์อยู่กับเขาจะเป็นแอร์ในเวอร์ชั่นที่ดีมากขึ้นแอร์ว่าเราอยู่ด้วยกันเราเติมเต็มกัน แล้วเราก็น่ารักขึ้นทั้งคู่ เพราะฉะนั้นก็จะทำหน้าที่นี้จะอยู่เคียงข้างไอซ์ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ได้ จะทุกข์หรือสุขขอให้รู้ว่ามีแอร์อยู่ข้างๆไอซ์ไม่อยากหายไปไหน รักนะคะ